กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวอุบลพี่น้อง กับช่องบ่าวอุบลมักจกคือเก่าครับ คลิปนี้พาทุกคนมาชมเจ้า Kobelco HK 200ครับ กับ การแต่งสวยๆครับ กับงาน ลอกดินซอบซ้อยครับผมเป็นงานลำคลองครับ งานขุดแกนเขื่อนนี่แหละครับพี่น้องแต่จุดนี้เป็นคลองเก่าครับ เป็นคลองธรรมชาติน้ำไหลผ่านครับ ไหลผ่านไปข้างเทือกเขาเลยพี่น้องขุดไปจังน้อยก็เจอน้ำจังซี่ครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดต่ำสุดครับพี่น้อง เป็นจุดต่ำสุดของขั้นเขื่อนแล้วครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของทีมงานฝั่งชัยเจริญไมตรีครับพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นงานของฝั่งจัง บริษัทระยองวิศวะนะครับเป็นผู้ ทำอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นของฝั่งชัยเจริญไมตรีครับ ฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็น Kobelco ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคันในทีมงานของเขา กับ แต่งสวยๆครับ หลายคน FC ที่เขามาคอมเมนต์บอกให้บ่าวอุบลมาถ่าย Kobelco ให้เบิ่งแหน่ เพิ่นเป็นความชอบของเพิ่นกะ แวะมาถ่าย เพื่อให้ FC ครับผมตามคำเรียกร้องครับ เขามาเอาลึกนะครับ ตัวถนนหลักที่วิ่งกันอยู่ข้างนอกครับ ทำทางให้โดยคูโบต้า105แรงบ่ น่าจะ105แรงครับพี่น้องตัวนี้ ทางไม่ค่อยดีดินนิ่มครับพี่น้องก็ต้องมีรถคอยปรับทางดันทางให้ครับ นะเบิ่งกันไกลๆครับ ภาพอาจจะย้อนแสงจังหน่อยครับ หากผู้ชมท่านใดเข้ามารับชมแล้วถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามบ่าวอุบลกับช่องบ่าวอุบลมักจกเลยนะครับ ปัจจุบันมีทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มแล้วพี่น้อง ทั้งแอปฟ้าแอปดำแอปแดงครับ อาจจะงุดงิดตานิดนึงพี่น้อง โทรศัพท์บ่าวอุบลโฟกัสบ่ค่อยดีครับ ย้อนแสงส่วนมาก ฝากติดตามไปก่อนครับ อนาคตมีอุปกรณ์ถ่ายดีๆ จะพัฒนาในการทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง เดี๋ยวจบ คันนี้เราก็จะขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีโอกาสจะมาถ่ายพี่น้องให้รับชมครับ หากชอบ ชื่นชอบในการ ทำคลิปของบ่าวอุบล หากชอบคันนี้ก็คอมเมนต์ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมอีก ตักใส่แบบแบกๆเลยนะครับ ไม่นับตัก เน้นจำนวนโดยกะปริมาณ ถ้าวิ่งขึ้นถนนหลวงนี่น้ำหนักเกินแน่นอนครับ แต่นี่เป็นงานวิ่งในใส่งานพี่น้อง น่าจะเต็มแล้ว โอเคเต็มครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดใจกดติดตามให้บ่าวอุบลได้ด้วยครับ คลิปนี้บ่าวอุบลขออนุญาตขอตัวอำลาครับผม